สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ค่ะ คุณยายไร่งวดบังหันเพิ่นก็ฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าเห็นหนู เพิ่นฝันเห็นหนูหลายแห่งค่ะหนูมีแต่หนูค่ะ ส้นข้างส้นหลังเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ย้าน เพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นก็เอาตีนถีบไป เป็นเด็กน้อย เพิ่นก็ว่า 1551ค่ะ ตีนห้า เด็กน้อยเป็นหนึ่งเพิ่นว่า เข่าของเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกค่ะ ฝันว่า ผู้เฒ่าบ่แม่นผู้เก่า มาจากทางใหม่ค่ะ มีหนวดมีเครา เฒ่าประมาณ 40 50กว่าปีเพิ่นว่า เรื่องราวความฝันผู้เฒ่าผู้นี้สิสำคัญแนวใดค่ะ กลับไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่ยายไร่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ ไปเบิ่งเอานำกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายไลค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณยายไร่ค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไลค่ะ
บ่หันถือได้บุญ
คุณยายไล30งวดว่างหันนี้51แตกเนาะค่ะเนาะคุณยายเนาะตีนถีบหนูกลายเป็นเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชม
จ้า แม่ก็ถือ
คุณยายเพิ่นก็แปลเป็น1551ค่ะก็แตกค่ะท่านผู้ชมถือกันเบิดบ้านค่ะ รอบนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณยายไลเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยแม่ก็พัน แบบไม่ได้ลูก พูดมันมาแต่ผุนได้พ่อใหญ่หนวดมาบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นดอกเพิ่นสิมาโพดภายเฮาก็บ่จักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นมาเลยบัดเออ ตามไปตามมาเพิ่นว่าโอ้ยเฮาก็เลยว่า เออคือข่อยคือบ่เคยเห็นเจ้าข่อยมาใหม่แล้วว่าผู้ใหม่ได้สิมาบอกเพิ่นนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาแต่หน้าค่ำพุ่นเด้อจ้ะมาแต่หน้าค่ำพุ่นเด้อตะวันออกเด้อลูก
มาจากทางตะวันออกบัดนี้
เออเพิ่นมาใหม่โอ้ยแม่ก็บ่เคยมาจักเทื่อเราว่าเราบ่เคยมาพ่อใหญ่หนวดนี่เราบ่เคยมาทางนี้
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เดินสายทางนี้แล้วว่าเดินสายทางนี้
ค่ะ
ได้ยินแต่ว่าสิบันซาหาบันลือก็สิเดินสายมาหาแม่ใหญ่เพิ่นบอกว่าแม่ใหญ่พันกิ่วพันเทียงเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออสุดยอดด้วย
ค่ะ
อ่ะทางนาค่ำไหนนี่มาตามเส้นตามสายคือแม่ใหญ่เพิ่นผ่านเนี่ยลูก
ค่ะ
บาดเพิ่นว่าบ่เคยมาจักเทื่อได้ยินสิบันซาหามันลือว่า อาจารย์แม่ใหญ่ไล่นี่ แม่ก็มาตามสายมันเป็นน้ำไหลเลยลูกคลองน้ำไหลเลยลูก
มา
มาหน้าแม่นี่เพิ่นสิไปหาบังบุเพิ่นเพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นอยู่ทางหน้าค่ำบ่จักเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อหนวดหลายเด้อ
ค่ะ หนวด
จ้ะ
เป็นผู้ใหม่มีหนวดมีเครา
มีหนวดมีเขาเป็นผู้ชาย เพิ่นว่าบ่เคยมาเยี่ยมแม่ใหญ่จักเทื่อได้ยินว่าสิบันซาหามันลือแม่ใหญ่ไล่เพิ่นว่า
เฒ่า อืม
ค่ะ
ได้ยินว่าแม่ใหญ่ไล่แม่ใหญ่ไล่แม่ ผมก็เลยมาตามถิ่นตามสายมันนำคลอง
ค่ะ
มาแต่นะครับบ่เด้อ
ค่ะ
มาหอมไรน้องแสงเด้อไปหน้าวักหมูเฮาคือเก่าเพราะว่าลูกศิษย์มันอยู่พุ่นแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็เป็นหนวดเป็นเข้าแม่ก็ญาติคือกันได
เป็นตาย้านบ่
ญาติอยู่คนใหญ่ไดพันพลัง
ค่ะ
เออว่ามาจากไหนเนาะแม่วะ
ค่ะ
แม่คนพันแม่เนาะมาจากไหนมาจากไหนเอ้ยก็นำแม่ใหญ่ไล่แล้วว่าเพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ว่าโอ้ยบอกก็บ่ถูกลูกเฮาวะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ จักจะเอาตัวไหนตัวไหนมันสุปูสุปุย
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเว้าอย่าลืม6กับ7เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าสิบ่ทันออกบ่ทันออกได้เพิ่นว่า
อย่าลืม67
เออเพิ่นว่าอย่าลืม6 7เด้อ ปันอีหยังนี่โก้นี่แก้พุ่นละ
คือฝรั่งคือแขกว่าซั้นเนาะคุณยายเนาะ
มา เออเพิ่นว่า
หนวดหลายหลายแม่นบ่คะ
อู้
หนวดยาวยาว
เออแม่ก็แล้วว่าอู้ยคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบ่เคยเห็นแล้ว ผมก็เคยมาหาแม่ใหญ่จักเทื่อครั้งนี้แม่ใหญ่สิมา เราว่าเรามาตามคือน้ำไหลน่ะนาง จงคล้องมาแม่บอกจงมาคล้องมานะค่ำมาห้องไหลน้องแสงนี่ไปแล้วห้องไหลไปหาว่าเขาบ่ควรทำแล้วเพราะว่าสาขาเพิ่น
น้ำมาเชื่อมกันเลย
เออมันเป็นข้องที่ลูกเป็นข้องที่เราว่าเราติดตามมาแล้วว่าสิบันซาหามันลือว่าไม่ไล่บอกเด็กเขาถือผลว่าอยาก
ค่ะ
ค่ะ
มาเยี่ยมมายามแม่ไง
ค่ะ
เออกูอยากดูอยากแล้วเป็นหนวดเป็นเขา เออ อย่าลืม6กับ7เด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าที่
อย่าลืม6กับ7
เออเพิ่นว่าบ่เคยมาหาแม่ใหญ่จักเทื่อ อย่าลืม แม่ใหญ่อย่าลืมเด้อเลย6กับ7เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาหาแม่ใหญ่
ค่ะ
สาขาเพิ่นแปลว่าลูกศิษย์ลูกหาก็สร้างเพิ่นสิไปตามสายวังมุกวังธรรมก็สร้างพอไม่นี่น้ำมันไหลมาแต่หน้าค่ำหน้าค่ำลุงเม่งหูบ่
ค่ะ ค่ะ
มาตามสายตามสาย เพิ่นเล่นติดต่อยให้ตามว่าสิบันซาหามลือได้ยินข่าวว่ามีไรสิบันซาหามลือ
คุณยายว่าเพิ่นสิมาให้โชคแม่นบ่คะ
เพิ่นสิไม่ส่งเรื่องแล้ว967ก็บ่ฮู้แล้ว
967นี่เป็นตัวเลขของคุณยายบ่คะ
บาดนี้อีได้ เต่าสองโตข้านมาหาได้บาดเอ้า ครั้งที่สองเด้อผิดแล้วพ่อใหญ่หนวดเอาไปแล้ว เต่าสองโตทั้งหนึ่งก็มาทั้งหนึ่งก็มาเพิ่นว่าสีใด
ค่ะ
มาโค้มกัน
เต่าโคมกัน
เต่าน่ะโค้มกัน แม่ จักสิเป็นไง เอาที่ล่ะ โค้มกันทั้งนั้นก็มาตะเวนออกก็มาตะเวนตกก็มาเพิ่นไต่มาเด้อหนูไต่มาไต่มาแล้วมาขี่กันสิ
มาขึ้นขี่กัน
เต่าเป็นอย่างหนึ่ง สองตัวนะ
เต่าสองตัวเนาะย่างมาฮอดหน้าแม่ใหญ่ไร่เลยบ่ค่ะ
ฮอดแล้วเว้ย
บ้านนี้แม่ใหญ่ไร่ก็เห็นมันขึ้นโคมกัน
ฮอด สินี่ แน่มือแม่ที่นั่น
ยกขึ้นเลยค่ะคุณยาย
ยกขึ้นเด้อ
โอ้มัน
โอ
เต่าตัว้นี้ก็มาเต่าตัวนี้ก็มาเพิ่นมาขี่กันสิ
ขึ้นมาขี่กัน
จ้า โอ้แม่ก็ว่า844เลย422 42ก็ได้เด้เพราะว่าเต่าสองตัวมาตะเวนออกตะเวนตก
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแม่ว่า42ก็ได้44ก็ได้เด้อลูก
ค่ะ
มานี่88ก็ได้
88 ก็ได้แม่นบ่คะ
ได้แล้วเว้ย เต่าสองตัวมันแปดขาแม่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
ย่าเด้อแปลว่า88ก็ได้ลูก นี่ละเท่านี้ละลูกเท่านี้ละเท่านี้ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝันนี่คุณยายฝันนี่สองเรื่องในคืนเดียวกันเลยแม่นบ่
คืนเดียวเลยลูก
โอ้ ฝันมื้อคืนนี่แม่นบ่คะ
ขันเมื่อคืนนี่พ่อใหญ่หนวดบ่เคยมาหาแม่ดอกเพิ่นมาแต่พุ่น มาแต่ทางหน้าค่ำ
เพิ่น ก็แสดงว่าเพิ่นได้ยิน
เพิ่นว่าแม่ใหญ่ไรสิบันซาหาบันลือ
คนซาหลายเนาะ โอ
เราก็เว้าให้เฮาฟังได้
้ ค่ะ
มาหยังล่ะเฮาว่าโอ้นี่งี้ข่าวยายแม่ใหญ่ไรสิบันซาหาบันลือว่าซาลือกันเลขออกอีบ่เพิ่นก็เลยว่าอย่าลืม667เด้อเพิ่นว่า
6กับ7เนาะค่ะเนาะคุณยาย บัดนี้คุณยาย ตัวเลขที่คุณยายมักนี่ คุณยายมักตัวใดแรงกว่าหมู่
ว้ายมันฉันออกแต่เรื่อง67นี่
มัก
ออกแต่เฮิงพุ่น
มัก67แม่นบ่คะ
เต่านี่เรื่องของเต่า แม่ก็แปลเป็น44แล้ว
ค่ะ
สองตัวก็แปล42
ค่ะ
เออ88ก็ได้
ค่ะ
ลูกเอาเลยเฟซนี่ลงเลย
ค่ะ
ลองเมืองทั่วลองเมืองทั่ว
ก็ตัวนี้เป็นฝันต่องวดเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ก็จั่งมาติดตามอีก
โอ้
เนาะค่ะว่าสิเป็นจั่งใดสิอยู่บ่
ยเดี๋ยวหัวนะกู
คุณยายฝันว่าหั้นก็ฝันเห็นหนูมาเนาะ
หนู ตีนถีบ
หนูตีนถีบเป็นเด็กน้อย
เด็กน้อยไปหนึ่ง
คุณยายเป็นหนึ่ง ตีนก็ห้าคุณยายว่า
ตีนก็หา ถือว่าไหนละบาดนี่ฮะ
ค่ะ
เพิ่นให้ถืออยู่ลูก
งวดที่8เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ก็51แตกค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ก็ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคุณยายผู้มีหนวดนี่
โอ้ยต่อมัน อายุ40 50เนี่ย
กลางๆคนนี่ล่ะเนาะ บ่ทันเฒ่าแรงเนาะ
โอ้ยแม่จนย่าน เพิ่นว่าเพิ่นมาใหม่ได
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นวันนี้ค่ะ เพิ่นได้ยินข่าวว่าแม่ใหญ่10วันซาหามันลืมแม่ใหญ่ไล่พูนเพิ่นมาแต่พูนไดมาแต่ดอนเจ้าปูพุ่นได
ค่ะ ค่ะ
ตามเส้นตามสายมาสิเนาะนี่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 น้ำนี่นั่งนี่นี่เพิ่นมาได้ยิน10วันซาหามันลืมแม่นี้บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ยจังสิว่าจังแม่นอยู่จ้ะฉันก็ว่าสิเนาะแม่นอยู่จ้ะฉันว่า
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วมันเบิดแล้ว
มีเท่านี้เนาะ
เพิ่นก็มาบอกแล้ว
ค่ะ
เต่าก็มาแล้ว
ค่ะ
เจ้าปู่เพิ่นก็บอกแล้วอย่าลืม6กับ7เด้อเพิ่นว่าสิ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหม่ได้หนวดได้หนู
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะ
จักสิว่าไงดอก
คุณยายไลงวดนี้เพิ่นก็ให้มา
เท่านี้ล่ะลูก
96767ค่ะท่านผู้ชม 4442ก็คุณยายเพิ่นก็ว่าให้กัน88นำแหน่ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
นั่นตัว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเรา
ขอบคุณค่ะ
ค่
ร่ำรวยลู
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่ะ
กเด้อร่ำ
ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไร่30เนาะค่ะ ฝันต่องวดค่ะ ฝันว่าผู้ชายมีหนวด มาทางใหม่ค่ะ เป็นตาย้าน มาทางใหม่ ว่า67บ่ออกดนแล้วค่ะ67บ่ออกดนแล้วเพิ่นว่า เพิ่นมาบอก967 67เพิ่นฝัน แต่หัวค่ำแจ้งมาอีกกับฝันอีกค่ะขอนสิแจ้งเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเต่าสองตัวย่างมาหากัน ขึ้นขี่กันค่ะ คุณยายก็แปลเป็น44 42ค่ะ เต่าสองตัวเนาะค่ะ เพิ่นกัน88วันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2566อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสาน นำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคโชคหมานหมาน ลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของ ยายไล่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ